หนุ่มคุณหนุ่มเป็นพนักงานเนี่ยนะฮะอยู่แถวบริเวณดังกล่าวบอกเนี่ยเห็นคลิปแล้วสงสารมากคือก็เลยเข้าใจนะบอกเนี่ยลุงทำมาหากินแต่อีกขณะเดียวกันถ้าลุงมากีดขวางการจราจรจริงๆอันนี้ก็ไม่เห็นด้วยฟังเสียง
ใช่ อืม อืม มันขายแพงปะ
เอฟ ซี หน่อยครับวันนี้
ง่ายๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าเนี่ยอยาก
อืม
พอกินไหมนะครับก็เพิ่มให้อีกเป็นกลวยหรือว่าเป็นโคนเนี่ยพอกินไหมอะไรเนี่ยก็จะง่ายๆให้เติมขนมหวานหรือว่า
นู่นกูก็มีอ่างอ่างเพาะปลาเหมือนกันนู่น แต่อยู่ไกล
ให้เติมอันอื่นนะฮะ
เพาะมาคืนอยู่นู่น
แต่ก็เติมให้ถ้าเกิดไม่พอนะฮะก็
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องฟาฟาสวัสดีค่ะน้องมิวสิกสวัสดีค่ะน้องกวิน
รู้สึกว่าก็จะมีลูกค้าเยอะขึ้นนะ รู้สึกว่าจะมีลูกค้าเยอะขึ้นก็ยินดีกับคุณลุงด้วยนะครับเราก็ได้
ตาสวัสดีค่ะ วันนี้มีของเข้ามาเพิ่ม
เอ่อ
มันต้องมีอะไรหลายอย่างอะเพาะปลา
นะคะ แล้วก็มีน้องคิตตี้ตรงนู้นด้วยนะคะเดี๋ยวจะขายถูกๆให้เพราะว่าน้องมีตำหนินะทุกคน
อยากให้คุณลุงนะครับ มีลูกค้าเยอะๆอย่างนี้ต่อไปนะครับเพราะว่า
แล้วก็
ในช่วงโควิดนี้นะครับการ
อันนี้ อุ้ย
แถวบ้านเรามีโรบินฮูดปะล่ะ
สูงไป อันนี้คือเข้าเพิ่มนะคะ อันนี้คือเข้าเพิ่มมาให้เพราะว่า
โรบินฮูดต้องอยู่ใน
รอบที่แล้วหมดไปแล้ว
ต้อง
แล้วก็อันนี้เข้าเพิ่มใหม่
ใน เขาไม่รับตังค์ไงในตังค์สด
เดี๋ยวก่อนนะ ขอยืดก่อน มาแล้ว สวัสดีค่ะ คุณประเสร
เออวันนั้นิกูซื้อยำปูมากินแต่ก่อนไม่รู้กูลบรูปไปยังสามตัวห้าสิบโคตรอร่อยเลย
ฐสวัสดีค่ะ คุณ คุณคุณคุณอะไรนะ คุณแจนเหรอ
แต่สั่งมาจากตลาดพลูนะแพง
ไม่ได้สั่งนานใช่เลย อันนี้คือเอาเข้ามาใหม่ให้นะคะ น้องเนื้อดีนุ่มสโลว์มากๆ อืม
อืม
น้องเนื้อดีนุ่มสโลว์ อันนี้คือเข้ามาใหม่ เพิ่งรีแพ็กเกจให้เสร็จเลยเมื่อกี้ รียากมากทุกคน
เออปา
กระดิ่งกุ้งกิ้งเหมือนเดิม
กูอะ ที่เนี่ยมันมีร้านขายปลาหมึกสดใช่ปะ
อันนี้นะคะ
ปลาหมึกเป็นอะ
อันคิตตี้เหรอคะเดี๋ยวขอ
ไม่ไม่เดี๋ยวกูเล่าก่อนว่ามันมีปลาหมึกเป็นอะ
ไปดู เดี๋ยวให้คุณคุณเจน
ตัวละร้อยร้อยห้าสิบเองซาซิมิที่ของอยากกิน
คุณแจน ไปดูในนี้ได้ไหมคะ ในคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้นะคะ
ที่เนี่ยแหละ
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวรอ
ต้องลองดูมันจะสดหรือเปล่าถึงบ้านอะ
เดี๋ยวรอน้องไอ้นี่ก่อน รอน้องวัวก่อนนะคะ อันนี้คือกับหัวกับหางนะทุกคน ใส่ผิด อันนี้คือกับหัวกับหาง ลงขายวันไหนคะ ยังไม่แน่ใจเลยค่ะ น่าจะลงขายวันจันทร์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะรอน้องวัวนะคะ น้อง Donut วัวเข้ามาด้วย นี่อันนี้คือลายน่ารักมาก ดูเล็บข้างนี้สิ <laughs> ดูเล็บข้างนี้ อ๋อ แตกต่างกันมากเลย อันนี้เดี๋ยวจะ ขายถูกๆให้นะคะ เพราะว่าน้องมีตำหนิกดทับนะคะ อืม แล้วก็รอบนี้จะมีแจกนะคะ จุธามาศ คุณจุธามาศมีงบแปดสิบรวมส่ง น้องจุธามาศอยากได้อะไร น้องจุธามาศ จุธามาศอยากได้อะไร อ่า อันนี้เข้ามาแล้ว น้องผี ใครที่ตำรอบที่แล้วไม่ ไม่ทัน เมารอบนี้นะคะ รอบนี้น้องมาเต็มตะกร้าเลย มาแค่ยี่สิบ ยี่สิบชิ้นเท่านั้นนะ ยี่สิบสองชิ้นนะคะ นี่ มาแล้ว ตัวละสามสิบบาท เหมือนเดิม น่ารักเนื้อดีนุ่มสโลว์เหมือนเดิม ใครไม่ทันก็มาเปย์ล็อตล็อตนี้ได้นะคะ เดี๋ยวขออ่านก่อนนะ น้องแมวกี่บาท น้องแมวราคาจะถูกลงนะคะ จากรอบที่แล้วขายหกสิบห้า <laughs> รอบที่แล้วขายหกสิบห้า รอบนี้ขายแค่ชิ้นละหกสิบค่ะ ชิ้นละหกสิบน้องเนื้อดีมาก แล้วน้องก็มีลายเส้นตรงนี้เขียนว่า Angel นะคะ Angel หรือ Angie อะไรสักอย่างนี่แหละ อืม แต่ว่าน้องเป็นไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ น้องจะมีตำหนินะ ขายหกสิบบาทนะคะ จากหกสิบห้าน้องเนื้อดีมากๆ ทุกคนแนะนำมากๆนะคะ น้องมีตำหนิแบบกดทับ น้องแมวมีสีอะไรบ้าง มีสีขาวนะคะ สีขาวมาชิ้นเดียว น้องมีสีขาว สีเทานะคะ แล้วก็มีสีชมพู ชิ้นละหกสิบนะคะ สามชิ้น เท่าไหร่เอ่ย หกสิบสามชิ้นเท่าไหร่น้องสิ
ร้อยแปดสิบ
สามชิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ สามชิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบบาท น้องเนื้อดีการันตีเลยว่าเนื้อดีมากๆ เนื้อแบบ โอ้โห my god เนื้อ smooth smooth มาก แล้วก็น้องอันนี้ น้องอันนี้ก็มีอยู่นะคะ น้องอันนี้ก็มีอยู่ เดี๋ยวจะเอาไปลงขายใน Shopee ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็มี อันนี้ อันนี้พี่ขายเท่าไหร่แล้วอะหกสิบห้าป่ะ เออ อันนี้หกสิบห้าเหลือสองชิ้นสุดท้าย หอมมากๆทุกคน อันนี้แนะนำหอมมากๆ สั่งเลยได้ไหมคะ สั่งเลยได้ค่ะ น้องกวินตาสั่งมาเลย อืม น้องแมวเหลือสามสี น้อง เออ ไม่ได้เหลือ น้องแมวมีสามสี สีขาวมีชิ้นเดียว สีขาว สีเทา แล้วก็สีชมพูนะคะ อืม ชิ้นละหกสิบ ราคาถูก แต่ว่าขออนุญาตนะคะว่า ร้านพี่อาจจะเป็นแบบสกุชชี่อาจจะมีตำหนิบ้างนะคะ ขอ ขออภัยจริงๆ เพราะว่า เห็นไหมน้องเข้ามาทีละแบบอย่างละเยอะๆนะคะ อย่างละเยอะๆมากๆนะ เนี่ย อย่างเช่นน้องผีก็เข้ามาอย่างละละเยอะๆมากๆ คือพี่ไม่สามารถแบบตรวจเช็คได้ทุกชิ้นนะคะ ว่าเออชิ้นไหนมีตำหนิไหม ชิ้นไหนไม่มีตำหนิไหมนะคะ แต่ว่าน้องเป็นมือหนึ่งแน่นอนนะคะ พอเข้ามาเยอะมากๆ แต่ว่าจะเป็นของค้างสต็อกนะคะ หมายถึงเจ้าของแบรนด์เขาอาจจะแบบเก็บไว้นานแล้วเขาไม่ได้เอามาขาย แล้วเขาก็เอามาปล่อยอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เลยจะมีตำหนิตามกาลเวลานะคะทุกคน มันจะมีตำหนิตามกาลเวลาบ้างอะไรอย่างนี้ ก็ขอคนไม่ซีเรียสนะคะ เพราะว่าจะขายถูกให้มากๆจริงๆนะคะ อย่างเช่นน้องผี น้องผีคือสามสิบบาท ของแท้ได้เนื้อดีไปเลยนะคะ เนื้อน้องดีมากๆทุกคนดีแบบดีมากๆเลยนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นเนื้อน้องผี อันนี้เป็นของแม่ค้าเองนะคะ คือชอบบีบมากๆ เพราะเนื้อน้องดีมากๆ เนี่ย เนื้อแบบเนื้อดีมากนะคะ เนื้อดีมากๆ รีวิวของทั้งร้าน อืม โอเค เดี๋ยวพี่จะรีวิวลวกๆให้นะคะ จะแบบบอกว่าในร้านมีอะไรบ้างนะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะดูคลิป อะไร น้องไอเอ้ยน้องสิ เออแป๊บนึง อ่าใครที่อยากดู อะไรเพิ่มเติมให้มาดูในคลิปนะคะ ในตะกร้าเขียวๆเล็กๆกี่บาท ชิ้นละยี่สิบบาทค่ะน้องจุฑามาศ ชิ้นละยี่สิบบาทมีหลายลายมากๆนะ แต่ว่ามันจะมีอยู่ประมาณสองชิ้นที่ชิ้นละสิบห้าบาท เพราะว่าน้องแอบแข็งนะ เอาไปปาหัวหมาได้ เนี่ยน้องแอบแบบ ไม่สโลว์เลยนะคะสิบห้าบาท แต่พวกอย่างอื่นคือยี่สิบบาทนะคะ น่ารักอ่ะให้ดู texture ให้ดู texture ให้ดูความใส่ใจนี้นะคะ อ่า อันนี้คือแถมแพ็กเกจแบบ seal ไปให้ แถม ball chain แถมกระดิ่งไปให้นะคะ น่ารักเหมือนขนมกินได้เลยนะคะ แล้วก็มี bun อันนี้น้อง bun ยังมีอยู่นะคะ น้องหมันโถนะ ชิ้นละยี่สิบบาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็ bun ลายนี้มีลายอ่าชิ้นสุดท้ายแล้ว ชิ้นสุดท้ายแล้วสามสิบห้าบาท ก็มีตามนี้เลยนะคะ รับปลายทางไหมคะ รับปลายทางค่ะ ดูลายวัวชิ้นเล็กๆได้เลยได้เลย มีปลายทางนะคะ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ค่าส่งปลายทางเอ่อห้าสิบบาท สั่งเลยได้ไหมคะ สั่งเลยได้ค่ะ แอดไลน์มาเลยนะคะ นี่ ลายน้องวัวนะ น่ารักตัวกลมๆแบบน่ารักมาก ลายน้องวัวน่ารักมากค่ะ น้องจุฑามาศ พี่คะสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งได้อะไรมั่งอ่ะ เลือกไม่ถูก อืม เลือกไม่ถูก หนูเลือกไม่ถูก พี่ก็เลือกให้ไม่ถูกเหมือนกัน อืม พี่ก็ไม่รู้ว่าหนูจะชอบอะไรนะคะ คุณเด็กแว้นท้ายซอย ทักมาได้เลยค่ะ ไอ ดี ไลน์จะทิ้งไว้ตรงคลิปเก่าๆนะคะ ก็คือ อันนี้มาได้เลย ไล่แท็ก แท็กมีแค่ชิ้นเดียวค่ะ ก็คือบันสามสิบห้าบาทเมื่อกี้นะคะ มีชิ้นเดียวชิ้นสุดท้ายนะคะ ที่เป็นแท็กนะ อ่ะ เดี๋ยวจะมาไล่ของให้นะคะทุกคน โอ๊ย ชิ้นละยี่สิบ เลือกลาย ได้ได้ได้ค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้นะคะ น้องแจน น้องแจนใช่ไหม น้องน้องแจนนิโนอ่ะ เออ ทักมาได้เลย เดี๋ยวพี่ถ่ายไปให้ พี่ถ่ายเก็บไว้แล้วนะคะ ทักมาสอบถามดูลายเพิ่มเติมได้เลย อ่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตไล่นะคะ น้องกลมๆสามชิ้นกี่บาทคะ ของอะไร น้องเป็นของไม่แท้นะคะ น้องจุฑามาศ น้องกลมๆสามชิ้นหกสิบบาทค่ะ ถ้าหนูจะเอาสามชิ้นรวมส่ง พี่ให้แปดสิบบาทรวมส่งได้ อืม แปดสิบบาทรวมส่งได้ลดให้สิบบาท อ่ะ เดี๋ยวพี่จะมาไล่นะคะ ก็คือตอนนี้ของในร้านเดี๋ยวนอกจากน้อง Donut วัวที่พร้อมส่งเลยก็จะมีน้องแมวนะคะ ของแองจี้มีสามสี เนื้อดีนุ่มสโลว์ทุกชิ้นนะคะ อันนี้ไม่ติดถุงนะ เนื้อดีมากนะคะ เนื้อดีแบบมากๆเลยนะคะ มาครั้งนี้เปจ้า โอเค มาเปเลยค่ะ น้อง เด็กแว้นท้ายซอย ทักไลน์มาเลย อันนี้น้องเนื้อดีมาก มีสีชมพู สีขาว มีชิ้นเดียวนะคะ แล้วก็มีสีเทานะคะ น้องอาจจะ น้องมีตำหนินะคะ ทุกคนแจ้งไว้ก่อนว่าน้องมีตำหนิราคาถูกกว่าล็อตที่แล้วนะคะ ชิ้นละหกสิบ แล้วก็หมา French Base นะคะ ไม่ใช่ French Base สิ เนี่ย ชาลอนนะคะ ซาลอนนะ อันนี้ชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ สองชิ้น สองชิ้นก็จะได้สองสีนี้มีสีน้ำตาลกับสีขาว สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ลด ลดไปสิบบาท ขอดูน้องกลมๆหน่อย ได้เลยน้องจุฑามาศเดี๋ยวพี่ให้ดูนะคะ สักครู่นะ อันนี้เป็น Snowball i Boom นะคะ สองร้อยห้าสิบบาท อืม แล้วก็เป็นน้อง double rare rare มากๆนะคะ ก็คือน้องช้าง โอ๊ยทำไมไม่โฟกัส ก็คือน้องช้างนะคะ ของคนนี้ นี่เป็นแบรนด์ของพี่คนนี้นะคะ อันนี้ชิ้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ ไม่มีมาแล้วนะ คือมีมาแล้วสุดท้ายนะคะ แล้วก็จะมีมนุษย์ผลไม้ มีน้องหัวมะม่วง กับน้ององุ่น เนื้อดีมากๆ เห็นไหม เนื้อดีมากๆ แต่ว่าน้องแอบมีตำหนินะคะ อันนี้หกสิบห้าบาท เนื้อดีแบบดีสุดๆไปเลย แล้วก็จะมีน้องผี น้องผีเข้ามาใหม่นะคะ เพราะว่าล็อตที่แล้วคือมีคนแบบถามหาน้องผีเยอะมากนะคะ อันนี้คือเนื้อดีนุ่มสโลว์มาก อันนี้ชิ้นละสามสิบบาทนะคะ สามสิบบาท น้องผีสามสิบบาทค่ะ น้องผีสามสิบบาท แล้วก็จะมี อีกลังหนึ่งลังนี้ก็จะมีเป็นแพทแพทซูค่ะ แพทแพทซูของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ มีสองสี มีสีเขียวกับสีฟ้านะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยสิบบาทเท่านั้นนะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้เป็นน้องข้าวปั้นคิตตี้นะคะ ชิ้นนี้ยังไม่ได้คิดราคา เดี๋ยวจะมาคิดราคาให้นะคะ ในคลิปเนาะ มีมาไม่กี่ชิ้น มีมาไม่เยอะนะคะ น้องมีตำหนิกดทับ แล้วก็จะมีเป็นตะกร้านี้ก็จะมีโดนัทอันนี้เอายี่สิบบาทนะคะ เพราะว่าแกะแพ็กเกจแล้วคืออยากดูเนื้อไงก็เลยแกะแพ็กเกจน้องมาดูเนื้อนะคะ อันนี้ยี่สิบบาท อันนี้ยี่สิบบาท แล้วก็ชวามันจูนะคะ เป็นซาลาเปาจิ๋วของเด็กจิ๋วกับชวาทำร่วมกันนะคะ ชิ้นนี้ชิ้นละหกสิบแรมากๆ
ไอบิวหน้าตาเหมือนแบบห้าว
อันนี้คือแรมากๆนะคะ อาจจะไม่มากหรอกแต่แรคือออกมานานแล้วนั่นเองนะ เนื้อดีมากๆ นุ่มสโลว์มากๆนะคะ หกสิบบาท ส่วนโดนัทที่ไม่ได้แกะนะคะ คืออันนี้สี่สิบบาท มีอยู่สามสี มีรสบลูเบอร์รี่ รส white chocolate นะคะ แล้วก็รสชาเขียวนะคะ อันนี้ แล้วก็จะมีอันนี้ อันนี้เป็นของ Cutie Creative เป็นน้องขวดนมนะคะ มีอยู่เยอะอยู่ลังด้านล่างนะคะ อันนี้เจ็ดสิบห้าบาทนะคะ อ่ะ มีคนอยากดูโดนัทเยอะนะคะ เดี๋ยวจะขอดูโดนัทยี่สิบบาทนะคะ อันนี้ค่ะ คือ มันอันเดียวกันกับอันนี้แหละ แต่แค่แกะแพ็กเกจนะคะ แพทแพซูหนึ่งร้อยสิบบาทค่ะ คุณชัยชัย แพทแพซูหนึ่งร้อยสิบบาทค่ะ เนื้อน้องไม่นุ่ม ไม่นุ่มจนเกินไป ไม่แข็งจนเกินไป พอดีพอดีนะคะ แบบไม่แกะแพ็กเกจสี่สิบ แบบแกะแพ็กเกจแล้วยี่สิบบาทนะคะ เอาไปเลยนะ แกะแพ็กเกจมาดูเนื้อเฉยๆค่ะ ยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้อะไรเลยนะ ยี่สิบบาทเอาไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะ ใครแคปทันก็แคปนะคะ ใครอยากสนใจชิ้นไหนก็เอาไปเลยนะคะ ยี่สิบบาททุกชิ้นในตะกร้านี้ ยี่สิบบาทนะคะ ยกเว้นบัน บันสามสิบห้า ก็จะมีลายน้องหมีนะคะ ลายน้องหมี ลายน้องวัวแบบนี้เลยน่ารักมาก ลายน้องหมี ลายน้องวัวนะ แล้วก็มีลายนี้นะคะ ลายน้องแพนด้านะ แล้วก็มีเป็นลาย เขาเรียกว่าอะไร อุ๋งอุ๋งแมวน้ำนะคะ แล้วก็จะมีเป็น อันนี้เป็นไม้ยูนิคอร์น ไม้ยูนิคอร์น น้องตรงน้องเขาอะ ตรงเขาน้องอะ จะมีหลายสีนะคะ อ่า แล้วก็อันนี้เป็นลายเสือ ลายเสือผู้หญิง อันนี้เป็นลายเสือผู้ชายนะคะ แล้วก็มีลายน้องไก่ ค่าส่งลงทะเบียนสามสิบ เอ่อ แฟตสี่สิบนะคะ แนะนำให้ส่งแฟตนะคะ จะได้ไวกว่า แต่ว่าถ้าใครงบน้อยลงทะเบียนก็ได้ค่ะ มีลายน้องไม้ยูนิคอร์น <coughs> เสียง แล้วก็มีมา เอ่อ มีลายอะไรนะ ไข่อีสเตอร์ น้องกระต่ายนะคะ แล้วก็มีน้องแมวอ้วนนี้นะคะ อันนี้เป็นลายคร่าวๆนะ ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ สำหรับน้องกลมนะคะ น้องก้อนก็จะมีประมาณนี้นะคะ น้องก้อนมีลายประมาณนี้แหละ ใครอยากได้ลายไหนก็แคปให้ทันนะคะ แล้วก็ Donut Donut คือลายเยอะมากๆทุกคน คือขออภัยด้วย อาจจะให้ดูไม่หมดจริงๆ แต่น้องลายเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ลายน่ารักมากๆเลย เห็นลายน้องไหม แบบเป็นแบบ แบบเป็นอะไรอะ แตงโม แล้วก็แบบสวยมากๆนะคะ แล้วก็เนื้อค่อนข้างดีเลยนะ อ่าเนี่ยยูนิคอร์นตรงเขาน้องจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้เป็นสีแดงนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นสีม่วง เห็นไหม เขาน้องจะไม่เหมือนกัน แล้วตรงผมน้องจะไม่เหมือนกันนะคะ มีความแตกต่างกันเล็กน้อย เออ ยี่สิบบาท พวกโดน้อง Donut อันนี้ก็ยี่สิบบาทนะคะ น้องน่ารักทุกชิ้นเลย อยากจะบอกว่าน่ารักมากๆนะคะ แม่ค้าซื้อมาไม่อยากขายเลย อยากจะเก็บน้องเอาไว้นะคะ เพราะน้องน่ารักมากๆ แล้วก็น้องมีน้องกุ๊กไก่ น้องกุ๊กไก่น่ารักมากนะคะ อยู่ในแพ็กเกจแบบนี้ แพ็กเกจแบบซีลนะคะ แพ็กเกจแม่ค้าแถมไปให้นะคะ คือแพ็กเกจแบบน่ารักแบบขนม ใครอยากเล่นก็ฉีก เหมือนแบบขนมกิน ใครอยากกินก็ฉีกอะไรประมาณนี้นะ ก็มีลายนี้นะคะ ลายน้องกระต่าย น้องก๊อปจากแบรนด์อะไรไม่รู้อะไอบูมมั้ง อืม ถ้าจำไม่ผิดนะ พวกแบบพวกเนี้ย ก็มีลายนี้ด้วย น่ารักมากๆนะคะ ทุกคนน่ารักทุกชิ้นเลย แล้วก็อันนี้เป็นน้องหมั่นโถนะคะ น้องหมั่นโถจะมีกลิ่นนมสดหอมมากๆทุกคน อันนี้แนะนำ คนที่ซื้อไปแล้วก็คือมากลับมาซื้ออีกนะคะ คือน่ารักมาก แล้วก็หอมมากๆ ไม่มีขายนะคะ ที่ประเทศไทยมีร้านพี่ที่นำเข้ามานะคะ เพราะว่าเอามาจากประเทศแบบจีนเลยนะทุกคน นี่ ร้านพี่นะคะ ถ้าแบบเออมีคนขายก็คือ ถ้าเอามาจากพี่ก็คือมีกระดิ่งกุ้งกิ้งแบบนี้นะ อืม อันนี้คือ ยี่สิบบาทนะคะ มีสามสี มีสีขาว สีเหลือง แล้วก็สีชมพูนะคะ นี่ สีขาว สีเหลือง สีชมพูทักไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปตอบนะคะ นี่เลย ของจะมีประมาณเท่านี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีน้อง Donut วัวเข้ามานะคะ Donut วัวใครที่แบบ เออ Donut วัวคืออะไรก็ไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ Donut วัว สี่สิบห้าบาท สามชิ้น หนึ่งร้อยสามสิบ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูแป๊บนึง โอ้ Donut วัวหมดไปแล้วค่ะทุกคน ขอโทษทีนะ เดี๋ยว Donut วัวจะมาอีกนะคะ ภายในวันจันทร์อังคารนี้แหละ อืม สามารถสั่งได้เลย ชิ้นละสี่สิบห้า แล้วก็สามชิ้นหนึ่งร้อยสามสิบบาท สวัสดีค่ะน้องชมพู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้มาแค่อัปเดตของนะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดขายแหละ แต่ว่าถ้าใครสนใจอะไรในไลฟ์นี้สามารถทักมาได้เลยนะคะ ขาย ขายทุกวันนะคะ นี่ อันนี้คือแนะนำมากๆนะคะ น้องมีลายเส้นน้องเป็นของแท้นะคะ ถ้าจะเหมาสกุชชี่เล็กๆ ราคาทั้งหมดเท่าไหร่คะ เอ่อ พวกตะกร้าสีเขียวใช่ไหมคะ คุณประวันรัตน์ ประวันรัตน์ใช่ไหม หมดทั้งในนี้เลยใช่ไหม เดี๋ยวแม่ค้าคิดเล่นๆให้ดูเอาไหมคะ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อุ๊ยเขาออกไปดิ
เราจะตั้งหลักยังไง
เดี๋ยวแม่ค้าคิดให้เล่นๆนะคะ พี่คะแพทแพทสู้หมดยังยังจ้าน้องชมพู่ทักมาได้เลยนะคะ โอเคค่ะน้องก็เดี๋ยวพี่ไปตอบนะคะ ยังมีอยู่ค่ะแพทแพทซูอ่ะ เดี๋ยวพี่คิดเล่นๆให้นะคะ น้องปะวันรัตน์ปะวันรุตปะวันรัตน์โอเค
เพราะแกเป็นคนที่บ่ประมาท แกใช้ชีวิตบ่เคยประมาท เพราะแกฮู้ว่าแกเป็นหลักของครอบครัว ถ้าแกเป็นอะหยังไปสักคนน่ะ ครอบครัวพัง แม่แกก็พัง เพราะแกรู้ว่ายังไงแกต้องเป็นลูกหลานสองคนนั้นเรียนจบ ใช่ เลี้ยงกันแบบเพื่อนสนิทกันมาก
อันนี้คือนับให้นะคะ กำลังนับให้อยู่นะ
ใช่คุยทุกเรื่องมีปัญหาทุกเรื่องจะต้องคุยกับพ่อและแม่แต่พ่อนี่สนิทมากๆโดยเฉพาะคนโตนี่
ดูสภาพร้านขายพระ เห็นไหมนะว่าแรงของรถยนต์มันแรงขนาดไหนสิ่งของเก้าอี้
น้องประวันรัตน์ยังอยู่ไหม น้องประวันรัตน์ยังอยู่ไหมคะ
กระจายเลยจากเศษล้อรถยนต์นะฮะ
พี่นัทอย่าลืมส่งรูปให้หนูด้วยนะ โอเคเลยน้องหน้า เดี๋ยวพี่ไปส่งให้นะ
นะครับเขาจะเดินทางมาขอ
น้องประวันรัตน์ยังอยู่ไหมคะ พี่นับเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะคิดราคาคร่าวๆให้นะ ถ้าหนู ถ้าหนูเอาหมด พี่ส่งฟรีแฟลชให้เลยนะคะ
ล้อรถยนต์
ก็จะได้แบบเป็น
ให้เสาหลักของครอบครัว
แบบนี้ไปเลย น่ารักกลุ่มกลิ่ม
ตรงนี้สักครู่หนึ่ง
โอเค ทั้งหมดนี้ห้าสิบหกชิ้นนะคะ ห้าสิบหกบวกยี่สิบ
เรากำลังตามกันอยู่ด้วยความเป็นห่วง
โอ้ย ไม่ใช่ ไม่บวก ห้าสิบหกคูณยี่สิบ
เธอบอกว่า
ทั้งหมดนี้เลยค่ะ ราคาน้องประวันรัตน์ อืม หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เดี๋ยวจะส่งฟรีแฟลชให้ถ้าหนูเอานะ โอเค เนี่ยค่ะ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ส่งฟรีแฟลชให้ ใครจะเหมาน้องเหมาไปได้เลยนะคะ เหมาไปได้เลยน้องน่ารักมากๆ นี่ อันนี้คือ เป็นสิ่งที่ลูกค้าจะได้นะคะ เป็นแพ็กเกจแบบซีลนะคะ แบบถุงขนมเลย แล้วก็มีกระดิ่ง มี ball chain นี่ อันนี้คือของจริงที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะ น่ารักมาก นี่ อันนี้มันจะเป็นแบบมีทุกชิ้นนะคะ นี่ มีทุกชิ้นเลย น่ารักมากๆนะคะ แนะนำเลยนะ ขายดีมากๆเลยตัวนี้นะคะ เอาไปขายต่อก็ได้นะ ก็มีเท่านี้นะคะ ของที่จะเข้ามา แล้วก็เดี๋ยวจะมีน้อง Donut Donut บัว เดี๋ยวจะเอามาให้ดูดีกว่า น้อง Donut บัว แป๊บหนึ่งนะคะ นี่เลยทุกคน น้อง Donut บัวจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ชื่ออะไรคะ ชื่อนัทค่ะ ชื่อนัทค่ะ น้อง Donut บัวจะเป็นแบบนี้นะคะ ชิ้นละสี่สิบห้าบาท สามชิ้นหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ก็จะมีสีน้ำเงิน สีชมพู แล้วก็สีขาวนะคะ นี่เลยของร้านขนมอันอันนะคะ เป็นสกุชชี่แท้อยู่ในกล่องแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเข้ามาอีกนะคะ นี่เลย สนใจก็สั่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเข้ามาอีกนะ ชิ้นละสี่สิบห้าบาท สามชิ้นหนึ่งร้อยสามสิบ อืม ได้สามสีตามนี้เลย ได้ตามนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่จะไปแล้วนะ บ๊ายบายนะคะทุกคน เดี๋ยวมาใหม่ประมาณ สองสามทุ่มนะคะ บ๊ายบายค่ะ